สู้เขาโอ้โหเลเวลมันเยอะอะ คือแล้วพี่กัดไม่โดนแบบนี้ก็ว้าวุ่นดิครับคือเรื่องนี้ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องของพี่แล้วกันโอ้โหสวยจัด 3-1อือฮือ เฮ้ย โอ้ my god เป็นไงเป็นไงไหนใครบอกก้อนเนื้อเดินได้เธอ ตาบหมด <laughs> เอาละครับน้องๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำเลยกันเลยดีกว่าครับก็เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยมึงยังจะมีตุ๊กโอ้โหไอ้นี่เลเวล300แม่งโดนอีกแล้วเฮ้ยช่วยด้วยเอาคราวนี้เมื่อกี้เราไม่ช่วยมันรอบนี้มันไม่ช่วยเราเลยโอ้โห ไม่เงื้อ <laughs> สวยจัด ที่การได้ครบเซตแล้วนะครับก็จะมี ขาดแค่หัวอย่างเดียวเห็นไหมพี่บอกเลยถึกแค่ไหนลองดู เธอระเบิดจิกเราเห็นไหมฮะจะไม่เข้าเลย ดูน้องยังถึก ยังไงของแท้ไหม ยังถึกพี่บอกเลยถึกทน เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Happy นะครับก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Survival Evolved Mobile ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับหลังจากที่เราไปจับเจ้าพาราซอมานะครับวันนี้คือพี่การก็เลยจะพาน้องๆนะครับมาทำภารกิจสำคัญอีกหนึ่งภารกิจนะครับนั่นก็คือการลงถ้ำปั๊มเสื้อผ้านะฮะเพราะว่าเสื้อผ้าอันนี้นะครับบอกเลยว่ามีส่วนสำคัญนะครับในการดำเนินเนื้อเรื่องหรือว่าดำเนินชีวิตของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับเสื้อผ้าอันนั้นก็คือชุดหนังนะฮะแต่ชุดหนังนี้นะครับจะเป็นชุดหนังที่โคตรจะแข็งแกร่งเลยนะครับจะแข็งแกร่งแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะฮะนี่นะครับจุดที่เราจะได้ชุดหนังนะครับก็คืออยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยว แต่ตรงนู้นโอ้โหโคตรแรปเตอร์ ทางใครทางมันตรงนี้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวชิบหายละ โอ้โห เลเวลสูงด้วยประเด็นไอ้บ้าเอ้ยเลเวล200กว่า สู้เขาสู้เขาลูกสู้เขาโอ้โหเลเวลมันเยอะอะ คือแล้วพี่กัดไม่โดนแบบนี้ก็ว้าวุ่นดิครับ ตายพี่อะตาย กูตาย ตามนั้น <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ตุย เดี๋ยวเรื่องจุดเกิดก่อนน้อง อีบาย อ๋อฮอ พาราซอพี่จะรอดไหมเนี่ย <laughs> มีน้องๆยิ่งแซวๆอยู่ว่าพี่พาราซอนี่มันก้อนเนื้อเดินได้นะ ก็คงจะไม่ต่างจากที่น้องพูดสักเท่าไหร่ <laughs> ดูจากสภาพคงไม่ต่างจากที่น้องๆพูดสักเท่าไหร่โอเคครับน้องๆหลังจากที่เราตุยนะฮะสิ่งที่น้องๆเห็นก็คือ ตัวละครของเรานะครับมันจะไม่ drop ของออกไปนะครับก็คือของหลักของเราจะไม่หายไปนะฮะโอเค วิ่งต่อ <laughs> คือพี่จะกลับไปที่ถ้ำนะครับถ้ำก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่นะครับน้องจุดนี้เลยเห็นปะแล้วก็จุดที่เป็นเท้าไดโนเสาร์สีแดงแบบปึ๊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 บตรงนั้นเลยนะฮะนั่นคือจุดที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดที่เราจะเข้าไปในวันนี้นะครับก็คือถ้ำนะแม่แต่ก่อนจะเข้าไปพี่บอกเลยว้าวุ่น เฮ้ยน้องๆยิ่งแซวอยู่ว่าก้อนเนื้อเดินได้สงสัยจะเป็นก้อนเนื้อจริงๆแหละไอ้บ้าเอ้ยเคลื่อนที่ช้าจ้าด <laughs> โอเคนะฮะนั่นคือเพื่อนแก้เหงาของพี่นะฮะสงสัยจะต้องเสียเขาไปและ EP นี้ <laughs> โอเคน้องไม่เป็นไรฮะเสียก็เสียดิ ไม่แคร์เดี๋ยวเราไปจับใหม่ตัวที่มันโหดกว่านี้ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวนะ พี่ว่า วิ่งเข้าไปด้วยตัวคนเดียวดีกว่าฮะน้องๆ <laughs> โอ้โหยังไม่ตุย ยังโอ้โหยังไม่ตุยยังเคลียร์กันไม่จบด้วยประเด็นเอา โอ้โห3 รุม 1แล้วงานนี้ พี่ช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยไม่ได้ <laughs> ช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยช่วยให้กำลังใจ หวังว่ามันจะไม่ตุยโอ้โหดูโดนกระโดดใส่ใหญ่เลยโอ้โหสู้เขาไอ้หนู <laughs> สู้เขา โอ้โหคือเรื่องนี้ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องของพี่แล้วกันโอ้โหสวยจัด 3-1 พาราซอพี่ ไหวไหมนะพิสูจน์ตัวเองไปเลย <laughs> พิสูจน์ตัวเองไปเลย เอาละครับน้องๆคือ พี่ให้ดูนะฮะถ้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆนี่ถ้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับตรงที่น้องเห็นเลยนะจุดนี้นะครับเราเรียกว่าถ้ำ hunter นะครับถ้ำนี้มีส่วนสำคัญมากนะครับเพราะเราจะได้นะครับชุดหนังนะฮะจากถ้ำนี้นะฮะเฮ้ย โอ้ my god เป็นไงเป็นไงไหนใครบอกก้อนเนื้อเดินได้ฮะเธอ ปราบหมด <laughs> นี่มันไม่ใช่แค่ก้อนเนื้อน้องโอ้โห โหดจัด เก็บหมดอะ <laughs> เมินเราเลยทีนี้มันเดินไม่สนพี่เลยเอ้ยเมื่อกี้เชียร์อยู่ไม่ได้ปล่อยทิ้ง <laughs> เมื่อกี้เขาเรียกว่าเชียร์ฮะไม่ได้ปล่อยทิ้ง บ้าใครปล่อยทิ้งเมื่อกี้เราเชียร์อยู่ฮะน้องๆ โอ้โหเกือบตุย <laughs> เป็นไงใครดูถูกโอ้โห โคตรเอาละครับน้องๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำนี้กันเลยดีกว่าครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเอ้ยมึงยังจะมีตุ๊กโอ้โหไอ้นี่เลเวล300แม่งโดนอีกแล้วเฮ้ยช่วยด้วยเอาคราวนี้เมื่อกี้เราไม่ช่วยมันรอบนี้มันไม่ช่วยเราเลยโอ้โห ไม่เงื้อ <laughs> สวยจัด ไอ้น้องอะไรกันครับเนี่ยเข้ามาในถ้ำจะมาเจอไอ้ raptor อีกมันผจญในช่วงต้นเกมจริงๆ มีน้องๆหลายๆคนนะครับบอกว่าผมเกลียด raptor ที่สุดเลยพี่ก็เกลียด <laughs> พี่ก็เกลียดน้องอ๋อ ไฮนี่ รอบที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> โอเคแล้วเป็นธรรมชาติครับของคนเล่น ARK ใครไม่ตายก็ถือว่าแปลก <laughs> ใครไม่ตายถือว่าแปลกนะฮะคนที่ตายถือว่าไม่แปลกนะครับน้องๆให้เหตุการณ์แบบนี้เจอกันจนชินโอเคเราวิ่งไปต่อที่เดิม ถือว่าเป็นแนวทางหรือว่าทางเข้ากันแล้วกันนี่น้องทางเข้าก็จะประมาณนี้แหละ นี่จำบรรยากาศรอบๆไว้นะครับโอเคลุยเลย บอกเลยถ้ำนี้มีส่วนสำคัญมากนะครับในการดำรงชีพของเรานะฮะน้องๆสำคัญแบบสุดๆเลยเพราะว่าเราจะสามารถปั๊มยาคูณ10นะครับแล้วก็ชุดที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเรานะครับแล้วก็ craft แบบง่ายมากๆเลยเพราะวัตถุดิบในการ craft นะครับก็จะใช้แค่หนังสัตว์และไฟเบอร์เท่านั้นเองนะครับแต่อาจจะใช้เยอะหน่อยเนื่องจากว่าชุดนี้นะครับจะมีความ อึดและความคงทนค่อนข้างสูงนะครับแล้วคุณสมบัติพิเศษของชุดนี้ก็คือมันจะสามารถนะครับช่วยให้เราอยู่ในแดนหนาวได้ดีมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าชุดหนังชุดนี้นะครับมีค่าทนหนาวค่อนข้างที่จะสูงกันเลยทีเดียวมันไปยังโอ้โห พระโอ้โหเฮ้ย เอาเรื่องว่ะเหมาหมดว่ะ <laughs> เหมาหมดว่ะนี่ฮะน้องของเทโอเคครับน้องๆหลังจากที่เฮ้ยมันถึกจังวะ ทำไมมันถึกจังวะโอเคครับน้องๆหลังจากที่ <laughs> มันเก่งอย่างวะพาราซอลตัวนี้มันอึดจังวะหลังจากที่ เราเข้ามาในถ้ำนะครับก็เราจะใช้สูตรเดิมเลยนะครับก็คือกดกระเป๋านะฮะแล้วกดไทที่ save ที่ฟันเฟืองเหมือนเดิม นี่นะครับกดเลยกดรัวๆ เข้ามาถึงคริสตัลนะครับเราก็จะกดไทที่ save เหตุผลที่กดไทที่ save นะครับก็อย่างที่น้องๆทราบครับเราจะทำให้สิ่งมีชีวิตในนี้นั้นหายไปนั่นเองโอเค เราจะได้แบบเดินเข้าไปฟาร์มของแบบง่ายๆไง นี่คือจุดประสงค์หลักนะฮะแล้วก็ถ้าใจให้ดีนะครับน้องๆก็คงจะได้ pickaxe เหล็กมาจากไอ้จุดที่เราฟาร์มจุดแรกแล้วนะครับก็ให้น้องๆเก็บคริสตัลไปด้วยนะ อย่างน้อยก็เอาไปทำกล้องนะครับ เอาแค่ไปทำกล้อง แต่พี่ครับกล้องก่อน กล้องส่องทางไกลอันนี้สำคัญมาก นี่เพราะมันจะช่วยนะครับเพิ่ม damage ให้กับเราด้วยแถมยังเป็น สิ่งสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เราส่อง status ของไดโนเสาร์ได้ด้วยนะฮะอย่าลืม craft กันมานะครับบอกเลยกล้องนี่มีส่วนสำคัญมาก แล้วก็ pickaxe เหล็กแล้วก็ขวานเหล็กนะครับน้องก็จะได้จากการ สังหารพวกงูนะครับหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มันดุร้ายนะฮะ จากพื้นที่ทั่วไปนะครับหลังจากที่น้องๆเดินเข้ามานะครับ ฟืบเรื่อยๆนะฮะจนมาถึง ตรงประมาณนี้นะครับที่มันมีทางแยกซ้ายขวานะให้น้องๆนะครับนี่นะซ้ายขวาตรงนี้นะ ให้น้องๆกด tidy save อีกทีนะฮะตรงนี้ กดหลายๆดอกเลยฮะชึบชึบหลังจากกดแล้วนะครับสิ่งมีชีวิตในถ้ำก็จะหายไปทั้งหมดเลยนะครับจะมาทั้งหมดเลยถ้าน้องกดถูกจุดนะก็ให้น้องๆ เกิดเต็มเลยบอกหายไปทั้งหมด โอ้โหอีกแล้ว ตามจริงแล้วก็คือกดหน้าถ้ำเลยก็ได้นะครับน้องๆจะได้ไม่ต้องเสี่ยง ไหนๆก็ไหนๆแหละ <laughs> เราเอาไอ้นี่ไปด้วยฮะวัตถุดิบ นี่ ขวาน ถ้าน้องๆไม่มีขวานแบบพิการนะครับก็สามารถหาได้จากไอ้พวกงูหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่น้องฟาร์มไว้ช่วงแรกนะฮะ ตรงหน้าถ้ำนะโอเคลุยฮะ หลังจากเข้ามานะครับกดไทที่ save บ่อยๆนะตรงแถวๆหน้าทางเข้านะครับแล้วก็เดินเข้ามามันก็จะไม่มีตัวอะไรเกิดหรอกครับน้องๆส่วนใหญ่นะ มันก็จะโล่งแบบนี้เลยนะครับน้องๆให้น้องๆวิ่งเข้ามาด้านในแล้วก็ให้น้องๆนะครับ craft เตียงไว้เยอะๆย้ำนะครับ craft เตียง หรือว่าน้องจะ craft เตียงหลักเลยก็ได้นะครับนั่นคือเตียงอันนี้เนาะ เตียงอันนี้นะครับ แต่ถ้าน้องไม่มีเตียงอันนี้ก็ craft เตียงนี่เลย นี่ เตียงหนังนะครับ craft ได้เลยนะครับเอาเยอะๆฟึบ แล้วก็น้องก็เดินตามเข้ามาเลยน้องก็จะเจอกับ artifact อันนี้ artifact อันนี้แหละครับคือส่วนสำคัญที่จะทำให้เราแข็งแกร่ง เดี๋ยว แข็งบ้าอะไรงู <laughs> โดนงูกัดตอนนี้รับเนี่ย แต่งูมันน่าจะออกจาก ไม่ได้น้อง พี่ว่ามันออกไม่ได้นะฮะถ้าพี่จำไม่ผิด เดี๋ยวยิงงูกัน <laughs> ให้น้องๆครับเตียงนะครับเอาไว้นะฮะ เพราะเตียงมีส่วนสำคัญมากเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวจัดการงูก่อนขั้นแรก สำคัญสุด โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหน้องอย่าโดนฉกเด็ดขาดเลยนะถ้าใจดีนะครับ save บ่อยๆก็ดี <laughs> โอเค เอาละหลังจากที่น้องครับเตียงเรียบร้อยนะฮะ วางไว้เลย วางไว้เลย เอาวางไว้ด้านในนะฮะเปิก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 เอาละหลังจากวางแล้วนะครับก็ให้เก็บนี่เลย แล้วก็มาเก็บกล่องตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะเราจะได้ EP นะครับจากการออกจากถ้ำด้วย โอเคโอเคโอเคฟาร์มเอาหนังไปด้วยนะครับน้องๆย้ำว่ากด tidy save บ่อยๆนะครับจะช่วยให้สิ่งมีชีวิตดุร้ายมันไม่เกิดนะฮะจำเป็นสุดๆเลยอย่าลืมกดกันนะครับ อึบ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 เก็บมา <laughs> เก็บแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไอ้พาราซอมันเก่งกว่าพี่กว่า <laughs> มันไม่ตายว่ะ มันอยู่ได้ไงวะพี่นี่งงจัด <laughs> คืองงมาก ไปเลยฮะ ย้ำอีกทีนะครับกด tidy save บ่อยๆเลยนะ นี่น้อง ไปเลย จึ๊บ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  จุดต่อไปนะครับก็คือเราจะไปที่เสาแดงกันนะครับน้องๆอาจจะใช้เวลาเดินทางสักนิดนึงนะ โอเคหลังจากที่ได้ artifact มาแล้วนะครับ artifact อันนี้นะครับก็จะให้ยาคูณ10นะครับให้เบ็ดตกปลา ให้ blueprint นะครับชุดหนังแล้วก็ blueprint พวก pickaxe แล้วก็ขวานด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะดีเลยครับรวมถึงชุดไอ้โล่ไม้ด้วยนะครับสิ่งพวกนี้นะครับก็จะได้จาก artifact อันนี้เลยแต่พิเศษแล้วก็สิ่งที่เราต้องการนะครับนั่นก็คือชุดหนังอันนี้บอกเลยคือเป้าหมายหลักของพี่ในวันนี้นะครับเพราะว่าชุดหนังนี้แหละจะทำให้เรานะครับแข็งแกร่งขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับถึงมันจะใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาลนะครับในการ craft อะแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าพวกไฟเบอร์พวกอะไรเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้นะครับโดยใช้เจ้า mod shop เนาะเดี๋ยวเราจะไปเอาเจ้า mod shop นะครับช่วยเราฟาร์มไฟเบอร์นะครับจากเสาแดงด้วยแล้วก็ เราจะต้องหาหนังอีกเยอะแยะเลยนะครับเราต้องไปฟาร์มหนังด้วยแต่หนังนะเพราะพี่พอมีนะครับเนื่องจากว่าเราฟาร์มมาจากการที่เมื่อวานนะครับเราไปจัดการพวกงูหรือว่าสิ่งมีชีวิตแถว บึงไว้แล้วนะครับหรือว่าน้องๆอาจจะหาจากที่ไหนก็ได้นะหนังสัตว์ทั่วไปนะครับแล้วก็สำคัญคือไฟเบอร์เดี๋ยววันนี้เราจะไปฟาร์มไฟเบอร์ด้วยนะครับโดยใช้ mod shop เนาะ เอาละครับน้องๆตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเสาแดงแล้วนะครับเงื่อนไขของวันนี้นะครับก็กำลังจะสำเร็จแล้วนะครับน้องๆกำลังจะสำเร็จแล้วเนื่องจากว่าเราจะมาปั๊มชุดหนังกันแล้วนะครับก็ระหว่างทางพี่ก็ฟาร์มหนังมาด้วยนะครับก็จำนวนหนึ่งนะฮะนี่เลยแล้วก็รวมถึงไฟเบอร์ด้วยนะครับไฟเบอร์นะครับอย่างที่น้องๆรู้นะครับก็คือได้จากพวกกอหญ้าพวกนี้นะน้องจะใช้ mod shop ในการฟาร์มก็ได้หรือว่าน้องจะฟาร์มเองก็ได้นะครับแต่ถ้าน้องๆท่านใดนะครับ ทำ quest รายวันก็สามารถซื้อเคียวนะครับแบบพิการได้นะฮะโดยที่เอามาใช้นะครับ ในการฟาร์มไฟเบอร์นั่นเองช่วงต้นเกมแบบนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับไฟเบอร์แต่ถ้ามันยังแบบลำบากอีกที่น้องๆแบบว่าโอ้หาไม่ได้หรือว่าฟาร์มไม่ได้นะครับก็ใช้พวก mod shop ช่วยฟาร์มก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่การจะไปจับ mod shop มาช่วยฟาร์มให้ดูด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เอาละหลังจากที่เรานะครับ มาถึงให้น้องๆนะครับเหมือนเดิม สร้างเตียงหนังนะฮะอันนี้สำคัญสุดๆเลยเตียงหนัง นี่ สำคัญมากนะครับสำหรับเตียงหนังเนาะ โอเค craft มาเลยนะครับเยอะๆนิดนึงเพราะว่าเราจะทำการ พาราซอพี่เดินไปไหน <laughs> ไอ้พาราซอพี่หายไปไหน เออวะหายไปไหนวะ <laughs> มันหายไปไหนโอเคฮะช่างมันโอเคครับน้องๆเรามาเริ่มกันต่อฮะหลังจากที่เรานะครับ นี่ ครับเตียงมาแล้วนะครับก็พี่แนะนำนะประมาณ 5-6 อันก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะปั๊มยาคูณ10และเสื้อหนังนะครับจาก artifact อันเมื่อกี้ที่เรา ไปวางไว้ในถ้ำนะ พี่วางเตียงหมดยังโอเคหลังจากวางเตียงเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดกระเป๋า แล้วก็ทำการ save ให้เรียบร้อยนะฮะก่อนจะแลกแนะนำนะครับ save ก่อนแลกทุกครั้งนะฮะ ไหนวะได้หรือเปล่า นี่ได้บูปินรองเท้ามานะครับนี่นะครับน้องๆดู armor นะครับอยู่ที่300ถือว่าอึดสุดๆเลยนะครับ armor 300 armor นี่คือเกราะนะครับเกราะส่วนด้านหลังนะครับที่เป็น984นะครับนี่คือค่าความคงทนนะครับแล้วก็มีค่า hypo นะครับ hypo นะครับ218อันนี้คือ ค่าความทนร้อนนั่นเองนะครับเอ้ยทนหนาวค่าทนหนาวนะครับแล้วก็ hyper นะครับค่าทนร้อนติดลบ64บอกเลยนะครับเซตนี้จะทำให้น้องๆแข็งแกร่งมากๆเลยนี่แหละครับคือเงื่อนไขในการปั๊มชุดของพี่นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะใช้วิธีนี้นะครับในการปั๊มนะครับนั่นก็คือการฆ่าตัวตุยแล้วก็ไปเกิดในถ้ำนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวพี่หาเจ้าพาราซอพี่ก่อนแป๊บหนึ่งมันวิ่งไปไหนวะ เอาละครับน้องๆตอนนี้เราก็ได้ชุดของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่านี่แหละครับเซตนี้นะครับจะทำให้น้องๆน่ะอึดถึกทนมากๆเลยนะครับน้องๆชุดหนังนะก็นี่นะครับพี่การได้ครบเซตแล้วนะครับก็จะมี ขาดแค่หัวอย่างเดียวเห็นไหมพี่บอกเลยถึกแค่ไหนน้องดู เธอระเบิดจิกเราเห็นไหมฮะแต่ไม่เข้าเลย ดูน้องยังถึก เป็นไงของแท้ไหม ยังถึกพี่บอกเลยถึกทน ไอ้ เป็นไงน้อง โอ้โห โอ้โหน้องดูความถึกของชุดพี่บอกเลยถึกจัดนี่ยังไม่ให้ มา บอกเลยหลังจากนี้ถึก พี่บอกแล้วนี่อึดจัดเห็นไหมน้องๆดีบอกเลยชุดนี้นะครับจะทำให้น้องแข็งแกร่งแบบสุดๆเลย สามารถไปบวกกับพวกไดโนเสาร์ได้แล้วนะฮะตอนนี้ บวกได้หมดเลยนะครับยกเว้นพวกทีเล็กกับเล็บยาวนะแล้วก็สไปโนที่เหลือนี่บอกเลยบวกได้หมดนะฮะน้องๆเพราะชุดนี้นะครับมีความอึดถึกทนมากๆเลยนะครับมาดูกันที่ความอึดความถึกความทนของเสื้อผ้าก่อนดีกว่าครับเห็นไหมครับตอนนี้นะครับ armor ของน้องๆนะครับก็จะอยู่ที่982นะครับ982นี่คือความอึดความถึกความทนนะครับน้องๆของตัวละครเนะตัวละครนี้ได้ความอึดความถึกความทนนะครับมาจากเสื้อผ้านะครับมาดูเสื้อก่อนดีกว่านะครับ armor อยู่ที่206นะครับนี่คือค่าความแข็งแกร่งของเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวพี่จะถอดออกมาให้ดู แล้วพี่จะให้น้องสังเกตนะครับนี่ เอาถุงมือก่อนเลยนะครับถุงมือนะครับ armor นะครับความแข็งแกร่งอยู่ที่213กางเกง ความแข็งแกร่งอยู่ที่299เอ้ยรองเท้า299นะครับกางเกงความแข็งแกร่งอยู่ที่214เสื้อนะครับความแข็งแกร่งอยู่ที่207นะครับนี่คือความแข็งแกร่งนะครับนี่ยังไม่มีหมวกนะถ้ามีหมวกด้วยนะครับค่าความคงทนก็จะหลักพันกันเลยทีเดียวก็จะอึดถึกทนมากกว่านี้เยอะเลยนะครับแล้วก็ บอกเลยนะครับถ้าน้องใส่เซตนี้นะครับ สามารถอาศัยได้ในแดนหนาวแบบชิวๆเลยนะฮะเพราะเซตนี้นะครับจะทำให้น้องนะครับมีความ อึดความถึกความทนนะครับต้านทานสภาพอากาศด้วยนะครับน้องๆสามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่แดนหนาวได้แบบชิวๆเลยแต่ถ้าพื้นที่ปกติทั่วไปด้านนอกแบบนี้อาจจะร้อนหน่อยนะครับเพราะชุดนี้มันค่อนข้างที่จะร้อนนะฮะเวลาใส่แล้วนะครับแล้วก็ จะช่วยให้น้องๆนะครับ มีความอึดต้านทานความเจ็บปวดจากพวกสิ่งมีชีวิตที่มาโจมตีได้แบบชิวๆเลย นี่คือข้อดีของเสื้อหนังนะครับบอกเลยว่าต้นเกมน้องจำเป็นมากๆนะครับ สมควรมีเลยนะฮะอันนี้สำคัญจริงๆนะฮะบอกเลยว่าถึกทนแน่นอน ไม่ต้องกลัวแล้วนะว่า raptor จะตะครุบเราทีเดียวตุยนะฮะบอกเลยถ้าน้องใส่เซตนี้จะอึดมากๆเลยเอาละครับก็สำหรับ EP นี้นะครับพี่กันก็ต้อง ขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่าน้องๆจะเอา ชุดนี้นะครับไปใช้บวกกับพวกไดโนเสาร์ได้แบบชิวๆเลยโอเค EP นี้พี่กันต้องขอลาไปก่อนแล้วเพราะภารกิจของพี่กันสำเร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ หวังว่าน้องๆจะได้ชุดดีๆอึดๆทนๆนะครับน้องๆโอเคพี่กันขอลาไปก่อนก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวขอไปฟาร์มก่อนแล้วมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปละถึกแล้วเดี๋ยวเป้าหมายต่อไปนุ่นแดนหนาวเลย <laughs> รุย